ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 19 มกราคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 2 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 42 94 24 ชุด 3 ตัว 924 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 3 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 23 29 39 ชุด 3 ตัว 239 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 5 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 45 49 59 ชุด 3 ตัว 459 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 5 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 75 74 54 ชุด 3 ตัว 754 แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด 2 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 52 56 26 ชุด 3 ตัว 526 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ